ความเห็นอกเห็นใจมากกว่าประชาชนมากกว่าทหารตำรวจและครูซึ่งครูโรงเรียนก็ถูกเผาตลอดเวลานะฮะตรงนี้ท่านนายกจะตอบคำถามสังคมยังไงท่าน
ทั้งที่พนักงาน itv ก็ได้เงินชดเชยด้วยซ้ำไป
ร่ำรวยกว่าพวกตำรวจทหารเยอะได้เงินชดเชยกันคนละเป็นแสน คำถามตรงนี้ท่านนายกจะตอบประชาชนยังไงเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่พอคุณปราโมทรัฐวินิตท่านโทรศัพท์บอกท่านนายกโทรศัพท์มาขอแสดงความยินดีพนักงาน itv
ค่ะ
อันนี้ประชาชนรับไม่ได้ผมต้องกราบเรียนท่านนายกนิดหนึ่งนะฮะ คนที่ตอนน้ำท่วมจำได้ไหมฮะ คนที่ไร่นาพินาศฉิบหายวายวอดเพราะเป็นพื้นที่รับน้ำท่วมแทนคนกรุงเทพ
ค่ะ
คุณแอนป่านี่ยังได้รับเงินชดเชยไม่ครบไม่ถ้วนเลย
ใช่ค่ะ
นี่ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ ผมเป็นห่วงท่านนายกมากผมไม่รู้ว่าใครเป็นที่ปรึกษาท่าน ทำไมท่านถึงผิด เพราะท่านไปตั้งโจทย์ผิดตั้งแต่ต้นไง
ค่ะ
พอท่านตั้งโจทย์ผิดท่านก็เหมือนลิงแก้แหละแก้ไปเรื่อยๆแหมันพันตัวท่านเอง
ค่ะ
พันมันจะตลอดและทีนี้ก็เลยต้องการรักษาหน้าท่านไง ที่ต้องการรักษาหน้าท่านเพราะว่า itv ออกมาด่าท่านทุกวัน
หลังจากที่ฟังมติครม.
ฮะ มติครม.คุณแอนคุณเปลวสีเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
คุณเปลวสีเงินนี่เป็นนักคอลัมนิสต์นะฮะที่ธรรมดาแล้วเนี่ยไม่ค่อยใช้คำหยาบ
ค่ะ
คุณเปลววันนี้เนี่ยพูดเปรียบเทียบกรณี itv เนี่ยดีมาก
ค่ะ
นะผมต้องขออนุญาตมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คุณเปลวบอกว่าไอพนักงาน itv เนี่ยเปรียบเสมือนคน ลูกหลานอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง แล้วจู่ๆเนี่ยหมุนโทรศัพท์หมุนไม่ออก เพราะโทรศัพท์ถูกตัด
ค่ะ
สาเหตุที่ถูกตัดเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ไปจ่ายเงินค่าโทรศัพท์ให้กับองค์การโทรศัพท์
ค่ะ
ลูกๆก็เลยเดินขบวนไปด่าองค์การโทรศัพท์ทำไมมาตัดโทรศัพท์
ค่ะ
ฉันใดฉันนั้นกรณีเดียวกัน itv ถูกสั่งยึดสัมปทานคืนก็เพราะเหตุผลไม่ได้จ่ายค่าสัมปทาน
ค่ะ
เช่นเดียวกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณเปรมเนี่ยซึ่งธรรมดาเป็นคนเขียนบทความสุภาพมาก ยังทนไม่ได้ใช้คำว่าทุเรศจริงๆทุเรศจริงๆผมไม่รู้ว่าท่านนายก ท่านลองสอบถามประชาชนดูหน่อยสิท่านอย่าไป นั่งอยู่ใน itv และถามคนใน itv
ค่ะ
นะฮะท่านต้องสอบถาม ความเห็นประชาชนคือการตกงานเป็นเรื่องธรรมดา ตกงานแล้วยังไงไม่ตกงานแล้วยังไง
ค่ะ
ปัญหาที่สำคัญสุดท่านยังไม่สามารถจะแยกแยะ ออกมาได้เลยว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนของภาคเอกชนเอาละไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นคนของบริษัทสิงคโปร์เป็นเจ้าของ
ค่ะ
ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรับรองตรงนี้นะฮะถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ต้องการให้จอมันดำ ท่านก็ให้ช่อง 11 เนี่ยออกช่อง 11 2 ช่องเลย
ก็คือลิงก์สัญญาณกัน
ลิงก์สัญญาณออกไปมันจอมันก็ไม่ดำไง
ค่ะ คือกดไป itv หรือว่าช่อง 11 ก็จะเป็นรายการเดียวกันค่ะ
รายการเดียวกันทำไมท่านจะต้องไปเปลืองตัวท่านจะไม่ทำอะไรที่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณหญิงทิพาวดีเคยบอกใช่ไหมคะว่าจะเข้าไปตรวจสอบสมบัติพัสถานทั้งหมดของ itv ก่อนว่ามีอะไรกว่าจะจัดการได้ต้องใช้เวลา
ถูกต้องตรงนี้ประเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีนี้คำถามก็มีต่อผมอยากจะฝากเรียนคุณปราโมทรัฐวินิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ต่างกว่ากรมทางหลวงนะ และไม่ได้ต่างกว่ากรมอื่นใช้กฎหมายอันเดียวกันนะครับ
อ่า
กฎหมายการจัดซื้อจัดจ้าง
อ่าค่ะ
อันเดียวกันหมด
ค่ะ
กรมทางหลวงเวลาจะตัดสินใจให้มีการสร้างถนนเส้นหนึ่ง ก็จะตั้งราคากลางขึ้นมาแล้วก็จะมีการเปิดประมูล
ค่ะ อ่า
เจ้าโน้นเจ้านี้เข้ามามีคณะกรรมการพิจารณาแล้วใครให้ราคาต่ำที่สุด
อืม
เงื่อนไขดีที่สุด ก็ให้เจ้านั้นทำไป
ค่ะ
ชั้นใดชั้นนั้น
อืม
ถ้ากรมประชาสัมพันธ์จะบริหารขึ้นและถ้ากรมประชาสัมพันธ์ต้องการที่จะมีการ จัดซื้อจัดจ้าง ให้ผู้จัดรายการ itv นั้นเข้าไปจัดรายการต่อ
ค่ะ
นะฮะเข้าไปจัดรายการต่อเนี่ยหรือเข้าไปบริหารทำงานใน itv ใน TITV เนี่ยกรมประชาสัมพันธ์ ก็ต้องกำหนดราคามาเพราะกรมประชาสัมพันธ์จะมีราคาอยู่แล้ว
อืม
ว่าต่อชั่วโมงลักษณะรายการแบบนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่
อ่าค่ะ ค่ะ
ต่อนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วกรมประชาสัมพันธ์ก็อาจจะมีสิทธิ์ ที่จะ ไม่ทำเองแต่ว่าเรียกคนมาหนึ่งร่วมผลิต
ค่ะ
สองเหมาทำไปเลย
อ่า
นะฮะร่วมผลิตก็ร่วมผลิตได้สองลักษณะ
ค่ะ
ลักษณะหนึ่งร่วมผลิตก็คือจ่ายค่าผลิตหรือไม่จ่ายค่าผลิตแล้วก็แบ่งเป็นค่าโฆษณากันไปใช่ไหมฮะอันนี้ก็วิธีหนึ่งคำถามก็มีอยู่ว่า
อ่า ค่ะ
ควรหรือไม่ควรที่จะให้พนักงาน itv เจ้าเดียวเข้าไปทำ
<laughs> ค่ะ
อ่ะกรมประชาสัมพันธ์ต้องตอบคำตอบนี้นะ
ค่ะ
เพราะถ้ากรมประชาสัมพันธ์ไม่สามารถจะตอบคำตอบนี้ได้ ก็จะต้องเจอพรบหัวปี 2542 ที่ผมพูดนะฮะเพราะฉะนั้นกรมประชาสัมพันธ์จู่ๆเนี่ยคืนวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้เนี่ย
อืมอ่า ค่ะ
จะรับพนักงาน itv เข้าไปนั่งทำนี่ผิดกฎหมายทันที
อ่า
ต้องโดนฟ้องแน่นอนที่สุด
พระกฤษฎีกาไม่ได้ตีความเรื่องนี้นะคะ
ข้อที่หนึ่งไม่ได้ตีความข้อที่สองคุณใช้สิทธิ์อะไรมาทำ
อ่าค่ะ อ่า
ถ้าคุณใช้สิทธิ์บอกว่ากรมประชาสัมพันธ์ตัดสินใจเลือก คนพวกนี้เข้ามาทำผมก็ถามว่าอธิบายกระบวนการเลือกของคุณให้ดูหน่อยสิ
อืม
คุณเลือกยังไง
อ่า
นะฮะเครือเนชั่น
ค่ะ
ทุกคนแม้กระทั่ง astv ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสู้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ฮะแต่ ผมเพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟัง
ค่ะ
นะหรือใครก็ตามที่เป็นผู้ผลิตรายการให้กับช่อง 11 ประจำอยู่แล้วทุกวันนี้เขาก็มีเขาก็สนใจที่จะทำเหมือนกันนี่
อ่า ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันอ่าค่ะ
ทุกคนต้องมีโอกาสเท่าเทียมกันทุกคนเนี่ยมีโอกาสเท่าเทียมกันหมด
ค่ะ
คือผมไม่อยากให้รัฐบาลชุดนี้พลาดมากเพราะรัฐบาลสนใจกำลังส่งสัญญาณว่าถ้าใครอยากได้อะไรให้เรียกร้องชุมนุมให้ด่า เหมือนพนักงาน itv คนกลุ่มอื่นที่เขาเดือดร้อนเขาจะเอาเป็นตัวอย่าง เพราะตอนนี้เนี่ยคนทั่วไปคิดว่ารัฐบาลกลับมายอมรับเพราะว่ากลัวม็อบ
ค่ะ
ไอ้พวกเราเนี่ยเป็นคนซึ่ง สู้มาตลอดเพื่อให้รัฐบาลชุดนี้เกิดขึ้น
อืม
ไอ้พวกเราก็ยังระมัดระวังตัวเราเอง พันธมิตรเราต้องการที่จะชุมนุมเพื่อเรียกร้องเรื่องพวกนี้เราอย่าบอกอย่าทำเลย ให้รัฐบาลก็ทำงานไป
ค่ะ
ทำไมแล้วทำไมไม่เห็นใจม็อบเกษตรกรบ้างอะ
อื
ผู้หญิงแก่ๆเปลือยหน้าอกใส่เสื้อชั้นในนะเดินเรียกร้องรัฐบาลไม่สนใจ หรือเอาสนใจเฉพาะคนชนชั้นกลางในเมืองคนที่มีจอมีปากกาซึ่งไม่ใช่ astv เราไม่เคยเรียกร้องรัฐบาลอะไรเลย เราเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้องมาตลอดเวลา
ค่ะ
อะไรที่ผิดเราก็บอกว่าไม่ถูก ผิดถ้าอะไรที่ถูกเราก็บอกถูกอะไรที่ผิดเราสู้จนกระทั่งความผิดนั้นจะต้องกลายเป็นความถูกนั่นคือจุดยืนของเรา
ค่ะ
เราไม่เคยไปทำเรื่องอื่นนะฮะทีนี้ ถามต่ออีกเรื่องหนึ่ง ว่าถ้าสมมุติว่ากรมประชาสัมพันธ์ตัดสินใจที่จะเปิดกว้าง อันนั้นก็หลุดพ้นข้อหาไปที่ว่าเลือกปฏิบัติ
ค่ะ
นะฮะทีนี้กระบวนการพิจารณาล่ะ
อ่า
จะพิจารณายังไงโปร่งใสหรือเปล่าเพราะตอนนี้ทุกคนเป็นเรื่องสนใจแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่ารัฐบาลชุดนี้กรมประชาสัมพันธ์กำลังอุ้ม พนักงาน itv กำลังมีเจตนาจะล็อกสเปคให้พนักงาน itv ไปทำงานต่อเนื่องกัน
ค่ะ
นะฮะถึงแม้ว่ารายได้อาจจะไม่เท่าเดิมเพราะกรมประชาสัมพันธ์มีมาตรฐาน
อ่าค่ะ ค่ะ
แต่ที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่าถ้าคุณปราโมทรักจะเดินทางนี้ คุณปราโมทจะต้องเปิดเสรีให้ทุกคน
อืม
เข้าแข่ง
อ่า
และเมื่อเข้าแข่งแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะต้องพิจารณายุติธรรม
แล้วต้องโปร่งใสนะคะค่ะ
ต้องโปร่งใสแน่นอนเพราะวันนี้เนี่ยมาใช้ทรัพย์สมบัติของรัฐละ
อ่า
เพราะว่าณวันนี้นับจากเที่ยงคืนเป็นต้นไปเขาไม่สามารถที่จะใช้สมบัติของ itv ที่อาคาร shin 3อีกต่อไปได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะ แล้ว กรมประชาสัมพันธ์ก็ยังอยู่ภายใต้กฎหมายป้องกันการหัว
อ่า
ผมเตือนคุณปราโมทรัฐวินิตนะครับคุณปราโมทรัฐวินิตเนี่ยเวลาพูดอะไรเนี่ยต่อหน้าสาธารณะ
ค่ะ
กับพอตอนหลังเนี่ยจะกลับคำง่าย จะกลับคำง่ายนะครับเหมือนกรมประชาสัมพันธ์คุณปราโมทเคยพูด ในที่สาธารณะพูดถึงผมเวลาผมออกช่อง 11ท่านเป็นคนบอกว่า
ค่ะ
รายการไม่ผ่าน การประเมินปรากฏว่าพอผมโทรศัพท์ไปถามท่านบอกท่านไม่ได้พูดอย่างนั้น นักข่าวไปแปลความหมายเอง
ค่ะ
นะฮะผมคืองานนี้เนี่ยตั้งแต่ผมไม่สบายใจมาก หลายคนเขาพูดกับผมอย่างนี้คุณแอน เขาบอกว่าการกระทำของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ถ้าเขาไม่เห็นหน้าพลเอก surayuth เนี่ยเขานึกว่าเป็นการกระทำของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
อืม
นี่เรื่องจริงนะ
อันตรายนะคะ
อันตรายมากนะฮะอันตรายมาก
ค่ะ
แล้วมีจุดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดซึ่งวัดความรู้สึกของประชาชนดีคือความเห็นในเว็บ
ค่ะ
นะฮะแม้กระทั่งสื่อมวลชนที่ทำเนียบวันนี้ พูดคุยกันเองก็ยังไม่เห็นด้วยกับวิธีการของ itv
ใช่ค่ะ คือนักข่าวน้องๆนักข่าวที่ทำเนียบโทรศัพท์มาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ามีการจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องนี้
ครับ
บอกว่าเขารู้สึกสงสัยถึงความผิดปกตินะคะในการกลับคำของท่านนายกรัฐมนตรี วันหนึ่งมติครม.ออกมาก็บอกว่าให้ปล่อยให้เป็นจอดำไป อีกวันหนึ่งก็ออกมาขอโทษแล้วก็บอกว่าทำให้ไม่ได้พออีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าให้สารต่อโดยกรมประชาสัมพันธ์เขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กัน
แล้วโทรศัพท์ไปขอแสดงความยินดีด้วย
ใช่ค่ะกับท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์แล้วท่านอธิบดีก็บอกพนักงาน itv ว่าท่านโทรศัพท์มาขอแสดงความยินดี นะคะทุกคนก็เฮกันใหญ่ แล้วนักข่าวทำเนียบเขายังคุยอย่างนี้กันด้วยนะคะคุณสนธิเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับวิธีการของ itv หลังจากที่เมื่อคืนตลอดทั้งคืนนะคะหลังจากฟังมติครม.มาแล้วเนี่ยมีการปลุกระดมประชาชนแล้วก็พูดแต่เพียงฝ่ายเดียวบิดเบือนข้อเท็จจริงโดยที่ไม่ได้นำเสนอข่าวว่า itv นั้นถูกปิดเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรแต่